สวัสดีครับวันนี้จะมาเพื่อนๆมารับชม D-Max บรรทุกปาล์มกันอีกแล้วเช่นเคยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับดูบรรทุกปาล์มกันอีกแล้วนะครับ บรรทุกกันอย่างเมามันเลยครับปาล์มไม่ค่อยมีครับแต่ราคาขึ้นครับอะไรของกูเนี่ย เอาไปทางนู้นเฉยเลย เอา วันนี้มาสี่คนนะพี่ มาสี่คนครับวันนี้ พี่ จาน ใส่สองรถนะวันนี้ ไม่เยอะแล้วก็ไม่มาก อะไรวะเนี่ย ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย กลางกลาง มาตรฐานแบบนี้ ไม่เคยที่จะเยอะ นี่เขาใส่เสื้อร้านนี้มาขายกันได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วู้ โอ้โห ก็ไม่ค่อยเยอะนะจะว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ จะว่าน้อยไหมก็ไม่น้อย ปกติแปลงนี้มันต้องได้สักสิบตันนะเนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่ สิบกว่าไร่เนี่ยมันต้องสิบกว่าตันนะแต่ว่าได้ประมาณนี้ก็เอาแล้วนะช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีปาล์มให้ เก็บเกี่ยวนะวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยวันที่ยี่สิบ เอ็ด เออยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอะไรวะยี่สิบเอ็ดกุมภานะ สองพันยี่สิบสาม ปาล์มก็ เยอะนะ ไม่ค่อยมีทลายเกือบทุกแปลงเลยนะ อืม นี่ดู แล้วก็มีบ้าง วันนี้ได้กี่ตันแล้วพี่
แต่เช้านู้ตันโรย ก็จะส่ง
วัดในวัดในตันร้อย บ่ะโอ้หลักตันฟรีวัดในที่นิดเดียวได้เป็นตัน
ยัง
<laughs> เออสุดยอดสุดยอด เออเขาน้อยนะพี่เขาน้อยสองรถไหมหรือว่ารถเดียว
รอยเบี้ยว
ก็คือแทบจะไม่มาดูเลยนะปล้ำแต่กับขนดิน <laughs> ทำบ้าน พบเด็กชาวบ้านนะ นะครับเพิ่งมาได้ถ่ายแปลงนี้ เยอะนะแปลงนี้รู้สึกว่าเยอะกว่ารอบแล้วแหละ นี่ดูโอ้โห น้ำสุดยอดเลยแปลงนี้ วันนี้ลมแรงหรือเปล่าเนี่ย เช็คก่อน มันจะหยอดหรือเปล่ามาดู อือหืออือหือ นี่นะครับก็คือสาเหตุที่ยางไปก่อนวัยอันควรก็แบบนี้แหละ นะ กระแทก บัม น้ำหนักที่เยอะมากระแทกยาง เนียน เป็นธรรมดา เราก็สต็อกไว้แล้ว วีโวก็ขนดินมาวันนี้เจ็ดรถเลยนะวันนี้ เจ็ด เจ็ดแปดรถเลยนะครับขนกันหน้ามืดนะพอดีที่บ่อว่างนะเราก็จัดเลย นี่กลับโดยโชเฟอร์สาวนะนี่ หมดหมดหมดว่าหมด อะไรวะ นี่ โควินเท่านั้นในวงการนี้ สูวินไม่อยู่นะ เอ้ยไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเนี่ยมันออกเนี่ยมันลังไปซะทุกแปลงเลยนะครับ แต่ผมก็ตั้ง วางแผนไว้ว่าจะใส่โดโลไมต์นะแต่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะขนอมมันเราฝนตกนะแม่เจ้าช่วงเช้าฝนตกช่วงเที่ยงแดดออกช่วงบ่ายหิมะตกหรือเปล่า โอ้โหแบบ ทุกฤดูกาลจริงๆขนอมมันเรา ไปดิ เอา เป็นยังไงอ๋อมีทลายอยู่ ก็แจกถุงมืออะไรด้วยได้เลยนะทีลาเออใช้ได้ ก็สถานการณ์การปาล์มปกติแล้วนะนี่ ขายโรงงานได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขายร้านได้แล้วนะโรงงานขายได้ตลอดแหละแต่ว่า นี่เราขายร้านนะเพราะว่ายุ่งเหลือเกินช่วงนี้ เพราะว่าร้านก็รับซื้อปกติ นะก็สะดวกดีนะขายร้านก็สะดวก แต่ขายโรงงานก็ได้นะแต่ว่ามันต้องบีบเวลาหน่อยนะต้องทำเวลานะ มันก็ค่อนข้างที่จะเอาเอาทำทำยากอยู่พอสมควรนะแต่ทำได้นะทำได้ไม่ไม่ ไม่เกินความสามารถถ้าจำเป็นจะต้องส่งโรงงาน นะแต่ว่านี่ พี่ที่ด่านบอกว่าเอ้ยน้องปกติมาได้เลย มาเลยน้องมา <coughs> ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันโรงงานมันเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเปิดไม่รู้อะไรของแม่ง แต่ก็เป็นว่าเกษตรกรเราไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะว่า เขารับซื้อปกตินะขาย เอส พี โอ นะปาล์มคุณภาพระดับโลกนะหรือเปล่าไม่รู้นะ นะแต่ก็ว่าอย่างนั้นนะ แม่งเราไปยังไงวะเนี่ย ไม่เละ ไปได้ไหมพี่ ไปได้ไหมหรือว่า เล่าไปเลย เล่าเลยเล่าเลย เอาใต้วันนี้ขอเสนอคำว่าเล่าเลยนะครับนี่เล่าเลยก็คือการพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง โอ้โหนี่ ไอ้ยาแม่เจ้านี่รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> หินต้องมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขนหินอีกแล้ว <coughs> หนึ่งล้นล้นล้น หนึ่งสองนะฟันปาล์ม หาปลูกได้เหมือนกันสุราษฎร์สองนะแต่ทางยาวไปหน่อยต้องแต่งบ่อยกว่าเพื่อนนะ
ไป
เออข้างหน้าอย่าไปเลยเดี๋ยวเลี้ยวออกมา ข้างหน้าลึกนะ อาจจะจมหายไปครึ่งคันเลย ได้เยอะนะ ไม่นะสำหรับผมก็ยังก็ยังน้อยอยู่ดี เราเทียบแบบ เออ เทียบตันต่อไร่นะมันก็ยังน้อยนะแต่ก็ยังดีที่ดีกว่าไม่มี นะราคาขึ้นวันนี้หน้าลาน ลานปาล์มขนอมเนี่ยห้าบาท ห้าบาทเออสี่สิบ โรงงานก็น่าจะ ห้าบาทเออแปดมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วต้องทำใหม่อีกทางตรงนี้ <coughs> ใช้ดีเหมือนกัน D-Max ต่อไป Ford นะครับ ติดตามชมไม่ได้เลย Ford Ranger เจอเราแน่นะ อีกประมาณ Ford Ranger นะครับอีกห้าหกปีข้างหน้าแหละเจอกันนะ ไปเลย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  มาดูที่ว่า Ford Ranger เกิดมาไกลหรือเปล่าน่าจะเจอกันนะ อีกห้าถึงหกปีข้างหน้า <laughs> ไม่รู้เราจะยังจะทำ YouTube อยู่หรือเปล่า นะ ในคันนี้ก็ประมาณสองตันอาจจะได้มั้ง ไม่ค่อยหนักนะแปลงนี้ มันจะมีแปลงหนักกว่านี้ นี่ก็คือคนที่ให้ให้ให้เสก TikTok นะ ขับเองนะ ผู้หญิงขับนะไม่ใช่ผมขับเมื่อกี้นะ โอเคเดี๋ยวเราขับเองดีกว่า โอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะไม่มีอะไรมากก็รถบรรทุกปาล์มแหละเหมือนเดิม พูดเรื่องเดิมๆคลิปก็เหมือนเดิม นะ ก็มันปกติเราทำสายนี้นะมันจะพูดเรื่องอะไรนะ นี่ก็โหมดที่ใช้เห็นไหม diff lock เกียร์หนึ่ง ปลดล็อกปึ๊บโอเคคลิปนี้มันเลยกันคร่าวๆฝีมือแล้วอ๋อเฮียตรงนี้นะ
เขาเทพไหม นั่นน่ะ
ตรงนี้
ตรงไหนอะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
กรุบกรับกรุบกรับนั่นเพิ่งถมหินไปโอ้น่าจะหินลายรถตรงนี้ไม่กล้าถมเหมือนกันนะเพราะกลัวขวางทางน้ำโอ้โห ไอการขวางทางน้ำเนี่ยโคตรเจ็บปวดรวดร้าวทรมาน
เห็นเอ วี ไหม เห็น เอ วี ไหม
เอเวอเรสต์ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้นะถ้าชอบวิดีไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะสถานการณ์ปกติแล้วที่ไหนไม่ปกติลองคอมเมนต์กันดูแล้วเจอกันใหม่
ถ้าชอบคน ปาล์มกำลังขึ้นเอาสักหน่อยนะทุกคน
นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม